ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้าหากว่าเราลงมือทำ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เชื่อมันกับพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋าแดดอยู่เทิงฟ้าอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิย่างผ่านซื่อๆเด้อจ้าเด้อย่างผ่านต้นไอ้แบล็คเบอร์รี่นะคะ วันนี้จะไม่กินนะคะ ไม่กินเพราะว่ากินหลายวันติดต่อกันแล้วนะคะ วันนี้ไม่กินนะคะ ว่าจะไปเก็บอันหมากไม้ป่ามาประดับแจกันค่ะพี่น้องนะคะ มาประดับแจกันนะคะแบล็คเบอร์รี่เนี่ยสุกหลายหลายพี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวจะย่างเป็นเก็บไอ้หมากไม้ป่านะคะหลายอีหลีได้แบล็คเบอร์รี่พี่น้องหลายอีหลีนะคะดูสิอาบน้ำแล้วพี่น้องอาบน้ำสระผมมาใหม่ๆพี่น้องก็เลยมาย่างตากแดดนะคะย่างตากแดดมาเก็บอันนี่ละหมากไม้ป่านี่แหละพี่น้องทางเข้าหมู่บ้านนะพี่น้องจ๋าบ่ได้ไกลจ้าเบิ่งแบล็คเบอร์รี่นะพี่น้องโอ้ยตาอ่อนซ้อนพี่น้องจ้าบ่เก็บมื้อนี้บ่คิดอยากมื้อนี้พี่น้องบ่คิดอยากมึงดูล่ะมึงดูล่ะบ่คิดอยากพี่น้องบ่คิดอยากบ่คิดอยากนะคะบ่คิดอยากดูล่ะพู้นน่ะดำจึ๊กคึกอยู่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ดำจึ๊กคึกอยู่เนี่ยพู้นน่ะพี่น้องโอ้ยตาสะอ่อนตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยเอาไปปั่นเอาไปปั่นบ่เพิ่นว่าหลายอีหลีพี่น้องหลายอีหลีหลายอีหลีหลายอีหลีพี่น้องตาอ่อนซ้อนคักพี่น้องหมากเอ้อพี่น้องหมากไม้ป่างามงามพี่น้องหมากไม้ป่างามอีหลีพี่น้องอันเอาไปมัดมัดมัดเป็นอันเป็นพวเป็นพุ่มๆนะคะแล้วก็ใส่แก้วใส่น้ำแล้วก็อันบางเทื่อก็เอาใส่จานวางไว้อั่นโต๊ะรับแขกจั่งซี้พี่น้องโต๊ะรับแขกโต๊ะอั่นหม้องนั่งเล่นจั่งซี้จ้าทนเป็นเดือนอันโอ้บ่แม่นเว้าผิดทนเป็นอาทิตย์เด้พี่น้องอาทิตย์กว่าๆแล้วยังบ่เหี่ยวอยู่จ้าตอนซ้อนยังว่าก็จะว่ามื้อนี้ได้สิมาเก็บอีกนะคะดูสิ ยามมื้อเช้าสิมีอัน กระต่ายตัวใหญ่สองตัวพี่น้อง เบิ่งแหน่หมากมันพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ตอนซ้อนบ่ พู้นน่ะ หมากแม่งามงาม พู้นน่ะพี่น้อง เต็มอยู่จ้า เอามาเก็บเอานำกันเฮา เบิ่งเด้อ เตรียมกรรไกรมาพร้อมมื้อนี้ เอาต่ำๆ นี่ก็ได้ดอก ต่ำๆ เห็นบ่คะ หลายหลายพี่น้องจ๋า หมากสุกๆ เนาะ ค่อยแดงงามเนาะ เห็นบ่จ้า พู้นน่ะ ดูสิ เห็นไหม สวยมากเลย สวยมากเลย เห็นปะคะ มันคือว่าอันบ่ เห็นแต่ดากคือว่าอันบ่ <laughs> อยากหัว เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ เห็นห่ามันยังเห็นแต่ดากมึงว่าติ <laughs> แม่น แม่นอีหลีบ่จ้า นี่ เนี่ย สวยมากเลย สู้ๆ นะคะทุกคน สู้ๆ นะคะ พยายามเฮ็ดให้มันผ่านกฎภายในปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้าเขาเจ้าว่ามันสิขึ้นเป็น 6,000 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง เห็นหมู่หลายคนบอกว่าปีหน้ามันจะขึ้นเป็น 6,000 ชั่วโมงบัดนี้ เฮาต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันอันผ่านกฎภายในปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวๆ ฟังๆ กันเฮา คันปีหน้า 6,000 ชั่วโมงว่าซั่น ป๊าด เฮ็ดไงล่ะซุมเฮา แต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะ เขา 2,000 แล้วนะตัวเอง โอ้ย จันทร์พี่น้องงามอีหลีเด้ เป็นอาทิตย์เนี่ย ทนมากๆ เลย เป็นอาทิตย์เนี่ย เนี่ย เป็นอาทิตย์ ทนมากๆ เลย ดูฝั่งโน้น อันผัวก็ดีดีดอก ผัวก็ได้ เฮ็ดแนวอำนวยความสะดวกให้เมีย แนวตั้งโทรศัพท์ก็เฮ็ดให้ อันว่าเมียมักเล่นโทรศัพท์ก็เฮ็ดอันแนววางโทรศัพท์ใส่อ่างอาบน้ำให้เมียพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สุดทางนอนเล่นโทรศัพท์อยู่อ่างอาบน้ำบัดนี้พี่น้อง <laughs> อีหลีเด้ ข้อยถ่ายวิดีโอลงในเฟซบุ๊กให้หมู่เบิ่งอยู่ ให้หมู่พวกอยู่ในเฟซบุ๊กเบิ่งอยู่ เฟซบุ๊กข่อยก็ชื่อนี่เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อ Sawittha Roth นี่ล่ะจ้า ชื่อเดียวกันนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ คันไผอยากเข้าไปเป็นหมู่ในนั้นก็เข้าไปได้เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าจริงๆ แล้วก็เป็นหมู่ในนี่ก็โอเคนั่นล่ะ โอ้ย จะเป็นพวงงามนี่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พวงงามอีหลีเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ สวยมากๆ เลย สวยมากๆ เลย ดูสิ สวยมากๆ นะคะ โอ้ย คันขาพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแจกัน เอาไปใส่แจกันพี่น้อง ทุ่งหญ้างามงาม บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องจ้า ยามมื้อแลง ทุ่มกว่าๆ นี่แหละจ้า ตอนนี้ทุ่มกว่าๆ นะคะ พุ้นน่ะ แดงใจวายถูกใจไหมพี่ พุ้นน่ะ บ่ได้เป็นหยัง แดงใจวายอยู่พี่น้องเอ้ย จะเป็นต้นหยังก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าตอนที่มันเป็นดอก โอ้ ก็ยังค่อยคันขาเลยแม่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ อันนี้นะ ต้นตำแยพี่น้อง ต้นตำแยอยู่ขา อยู่พื้น ก็ย้อนคันขาเลยแม่เนาะ ดอกงามๆ พี่น้อง เอาหมากงามๆ หมากแดงๆ ส่วนนี้มันแดง ส่วนนี้มันสุกละ ใส่แจกันงามๆ พี่น้อง สวยมากๆ เลยดูสิ นะคะ จั่งใดก็ฟ้าวพากันเฮ็ดให้มันผ่านกฎเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าว่าปีสิมานี่ เขาเจ้าว่ามันสิเพิ่มเป็น 6,000 ชั่วโมงว่าซั่น ปาด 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 เอาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้หลายแล้ว กระเป๋าวิกตอเรียนะคะ สามีมันมักขับรถบิ๊กไบค์ กลุ่มของเขาเจ้าเป็นกลุ่ม หาเบิ่งผักเบิ่งหมี่ไปกินนำก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้นบักแอปเปิล แต่ว่าปีนี้บ่เป็นหมากพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่เป็นหมากทางนี้นะคะ ทางพู้นหลายโพด <coughs> I love you <laughs> I love you นะคะ เอาส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้คนก็ปั่นจักรยานจูงหมาจูงอะไรกัน นะ จูงหมากันย่างเล่นพี่น้อง อันเขาเจ้ามักออกกำลังกายกันจ้า ชอบออกกำลังกายกัน โอ้ยหญ้าเอ็นยืดกอนี่มันงามเด้อพี่ ไปทอดใส่ไข่มื้ออื่นก่อน หญ้าเอ็นยืดพี่น้อง งามงามงามไปทอดใส่ไข่ก่อน เนี่ย หญ้าเอ็นยืดเอาไปทอดใส่ไข่ ขึ้นใหม่พี่น้อง บ่ย้านดอกขี้มงขี้หมาก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้าบ่จูงหมาลงมานี่เขาเจ้าจูงไปนำทาง จูงเข้าป่านะคะดูสิ หญ้าเอ็นยืดพี่น้องจ๋า เอาไปทอดใส่ไข่ นะพี่น้อง สบายสบายทำตัวให้สบายสบายนะพี่น้องเนาะอย่าไปคิดหยังมากมาย <laughs> ผู้ลางคนว่าบ่คิดจังไดเนาะตั้ง4,000ชั่วโมงว่าซั่นผู้ลางคนว่าป๊าดคืนอีก2,000ชั่วโมงข้อยก็คิดแล้วเนาะว่าซั่นเด้ก็คิดอยู่หั่นล่ะแต่ว่าก็อย่าไปคิดหลายมันสินอนบ่หลับ แม่นบ่แม่นซั่น นะคะ โอ้ยแดดยังอยู่อั่นเทิงฟ้าอยู่พี่น้องเอ้ย3 ทุ่มก็ยังบ่มืดพี่น้องเอ้ย3 4 ทุ่ม4 ทุ่มก็ยังเห็นคนอยู่เด้ ยังมองเห็นเลือนลางอยู่พี่น้อง มากันโอ้ยดกอีหลีเด้ ตาสอนบ่พี่น้อง มีแต่อันพวงใหญ่ๆ บ่อึดอันหมากไม้หมากไรกินพี่น้องจ๋าบ่อึดกินจ้า เออต้นอันนี้อยู่บ้านเพิ่นมีก็แสดงว่ามันกินได้ตัวนี่ อันอยู่ในแคมป์ข่อยมีเด้พี่น้องนี่น่ะจักหน่อยมันสิเป็นหน่วยสีแดงพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ก็แสดงว่ากินได้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวไปเฮ็ดงานมื้ออื่นจะถ่ายเบิ่งพี่น้อง เนี่ยต้นอันนี้พี่น้องคล้ายๆต้นบักทันนี่พี่น้อง เนี่ย แต่ว่ามันสุกมันสีแดง อยู่ในแคมปิ้งข่อยมีอยู่พี่น้องอยู่ในแคมปิ้งมีอยู่ โอ้แดดร้อนมากเลยตัวเองดูสิ ผิวฉันคงจะแล่แล้วทีนี้น่ะ <laughs> อันบ่เบิ่งเจ้าของนั่นว่าแหล่เราก็ได้ยังสิแหล่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อุตส่าห์อบผิวมาตั้งนาน กว่าจะได้ขาวส่ำนี้นะคะ นะฮะแล้ว เขาเจ้าก็ปั่นจักรยานกันออกกำลังกายกันดีดีพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วก็ย่างเข้าบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ย่างเข้าบ้านแล้วนะจ๊ะดูสิดูสิ นะจ๊ะนะจ๊ะว่าสันได้มาจากอันยายแต้มบ่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะเพิ่น เว้านะจ๊ะนะจ๊ะแต่ว่า Sawittha Roth นี่แม่นบ่แม่นถูกบ่ถูกใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง รวยไม่รวยสู้ไม่สู้ นะคะคันเฮาสิถามหยังหมู่เฮาก็ต้องอยากได้คำตอบแบบใดเฮาก็ต้องถามซ้ำนะคะ รวยไม่รวยรวยสู้ไม่สู้สู้ จริงไม่จริงจริงแม่นบ่แม่นแม่นถูกบ่ถูกถูกอันนี้ แม่นบ่แม่นสั่น เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะเป็นเพื่อนกันมาตลอดขอบคุณกำลังใจทุกดวงขอบคุณ ทุกวิวที่เข้ามาชมมาเข้ามาดูนะคะขอบคุณจริงๆจากใจ Sawittha Roth นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนและผู้ติดตามทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะรักนะจุ๊บๆจาก Sawittha Roth บายเจมัน ชูส